สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับเราจะมาเปิดนะครับตั๋วของรางวัลนะครับของอีเวนต์ของการเก็บเต่านะครับแล้วก็รวมกับ รางวัลของคิสึนะแคลสเนาะซึ่งรอบนี้ ก็จะมีตั๋วครับทั้งหมดก็คือ สิบสอง ใบนะครับก็จะมีตั๋วแดงรู้สึกว่าอ่า ตั๋วแดงเนี่ยจะมีประมาณ ห้าหก ใบนะค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วตั๋วทองเนาะ ซึ่งอืมรอบนี้ไอ้เจ้าอีเวนต์เก็บเต่าเนี่ยลงเล่นกว่าจะครบห้าร้อยแต้มนะครับ ถามว่ายากไหมมันก็ ธรรมดาเนาะแต่ที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาก็คือ ง่วงนอนครับ <laughs> เล่นไปหลับไป สามสี่ รอบนะครับไออีเวนต์เก็บเต่าเนี่ยเป็นอีเวนต์ที่โอ้ โคตรน่าเบื่อเลย <laughs> แล้วก็ตอนนี้ครับมันมีกาชาของ พี วี พี มาเนาะเป็นกาชาของกราฟนะครับกราฟหกดาวนะครับของในโหมด พี วี พี ซึ่งรอบนี้นั้นเป็นสายของกราฟนะครับไอ้หมัดนะครับ ก็เป็นกราฟของสายหมัดเนาะแล้วก็ดอนชิงเจียของสายหมัดนะครับเดี๋ยวผมแปล skill ให้ในกลุ่มนะ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวทีมหมัดก็จะมาเนาะไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงนะแต่ก็คงจะมาดีขึ้นนะครับทีมหมัดนะ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวช่วงของสิ้นอะ บางนะเมื่อกี้นี้สิบสอง ตอนนี้พุ่งไปสิบหกเนาะสรุปไม่กี่ใบเนี่ย <laughs> เดี๋ยวช่วงของสิ้นเดือนนะครับก็จะเป็นช่วงของอีเวนต์ของฮาโลวีนนะครับสิ้นเดือนนี้เป็นฮาโลวีนเนาะ ซึ่งตัวละครหกดาวของฮาโลวีนเนี่ยทุกปี เก่งทุกปีนะครับ ปีนี้ไม่รู้อะไรจะมานะ แต่มันคือตัวละครพิเศษแน่นอนครับฮาโลวีนนะครับ พิเศษก็คือเป็นตัวละครที่ไม่เคยมีอยู่ในเกมมาก่อนนะแต่ว่าเป็นชุดของวันฮาวันฮาโลวีนแต่พวกเนี้ยก็สามารถออกได้จากกาชาทั่วไปไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับมันคือหกดาวทั่วไปนะ ก็ปีก่อนเป็นใครวะปีก่อนเป็นโบอาใช่ไหมโบอาวันฮาโลวีน ปีนี้ขอเป็นสาวๆอีกได้ไหมเป็นนามิโรบินฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ย เก่าก็เลยโซโลโซโล number สิบ หก number หก number หกเก่าก็เลยครับ ก็วันฮาโลวีนเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์ของฮาโลวีนมาเนาะอาจจะมีอีเวนต์ของการเก็บตัวละครฟรีแจกคงแจกของเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ลุ้นก็คือจะเป็นหกดาวใหม่แหละ ว่าจะเป็นใครมา ปีก่อนโบอาสองปีก่อนก็จะเป็นลอกับมีฮอกเนาะ ส่วนมากตัวละครฮาโลวีนเนี่ยมันเก่งทุกตัวจริงๆนะ ปีนี้ขอที่มันอะไรที่มันดูอลังการงานสร้างหน่อยก็ดีนะ <laughs> เอามาแบบว่าล้างแบบ ล้างเอ่อไม่กับตันล้างช็อตล้างโซ่อะไรเพิ่มเติมสองอย่างอะไรเงี้ย น่าจะดีนะ เพราะตอนต้นเดือนตอนเนี้ยมันเป็นเซงโงคุกลุ่มใช่ไหม เซงโงคุกลุ่มเนี่ยมันดูหน้าตาค่อนข้างจะดูเก่งแต่จริงๆก็คือมันดูโคตรธรรมดานะครับ buff ให้แค่หนึ่งตัวสี่เท่าเนี่ย <laughs> คือมันได้ใช้งานน้อยอ่ะหนึ่งตัวสี่เท่านะครับ ถ้าหาก buff ทั้งทีมดิสี่เท่าดิ <laughs> โอ้โหมันโคตรเก่งเลยแต่นี่คือหนึ่งตัวสี่เท่าอ่ะ มันแค่ตัวเดียวอ่ะ มันเลยดูเป็นตัวละครที่ ได้ใช้ตอนนี้แหละ แต่หลังจากเนี้ยหลังจากเนี้ยได้ใช้งานน้อยลงแน่นอนนะครับ ลาฟี่ครับตัวแนทเทพนะ มันคือตัวละครนะครับที่มี support ที่ดีมากๆ support สามารถนะครับล้าง buff ของโซ่ไม่กับตาลตาบอดได้สอง turn นะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับ ใครมีปั้น up support เอาไว้นะครับได้ใช้งานแน่นอนครับลาฟี่ แล้วก็ตอนนี้ในร้านค้าแห่งความเกลือเนี่ยก็มีลาฟี่ขายเนาะ ก็เป็นตัวละครที่เกมเขาแนะนำแหละว่าควรจะมีติด ไอ ดี ไว้เพราะ support มันดี เขาถึงเอามาขายไง คาลิฟ่านะครับตัวใหม่ยังไม่ออกสักตัวหนึ่ง <laughs> เก็บเอ่อกว่าจะครบห้าร้อยแต้ม โคตรจะง่วงนอนตัวใหม่มาให้มันชื่นใจหน่อยเถอะนะ ตัวทองครับซึ่งตัวทองเนี่ยตัวละครที่ผมยังไม่มีก็น่าจะเป็นตัวละครพวกห้าดาวใหม่ๆอย่างเช่น โซคิงของกาชาโนอุตะ แล้วก็จะมีเอ่อโคบี้คุงกับเอ่อชื่อนะบรูโน่โคบี้คุงบรูโน่นะครับของกาชาของแชงแล้วก็โซโลของกาชาของลูฟี่ฟิล์มเลนะครับที่ขาดนะ ขาดสามตัวแหละ ตัวนี้ก็ดีนะครับเป็นตัวละครที่ล้าง buff เกราะดีมากๆตัวหนึ่งนะครับล้าง buff เกราะสามอย่างห้า turn นะครับใครมีปั้นเอาไว้ได้ใช้งานแน่นอนครับตัวเนี้ย ตัวใหม่มาอยากได้โซโลครับโซโลของฟิล์มเลสอ่ะ จะได้ครบเลยลูฟี่โซโลซันจิจินเบมาโซโล แชง โอ้ไอแชงเนี่ยออกบ่อยๆครับแชงสีเหลืองนะครับตัวละครที่โคตรเก่าโคตรเก่านะครับ number อยู่ที่ เจ็ดสิบหกนะครับออกบ่อยเหลือเกิน บ่อยเกิน <laughs> แชงร่างเนี่ยเปิดกาชาเสียเพชรก็ออกเปิดตัวฟรีมันก็ออกนะครับ ออกมาบ่อยเหลือเกิน โอ้ ทองเปลี่ยนเป็นแดงใช่ไหม ตัวไป เนโกะมามุชิและก็อินุอาราชิคุนะครับก็มีนั่นแหละ ก็เป็นตัวละครที่เอ่อสำคัญในการผ่านด่านของ จี วี นะครับไอแกรนโบยาร์น่ะด่านแรกเนาะ ก็สำคัญแหละ แต่ผมมีแล้วอะ ตัวทองต่อนะครับเมื่อกี้นี้ทองเปลี่ยนเป็นแดงเนาะ ตัวทองนะครับมีโอกาสเปลี่ยนเป็นแดงด้วยนะครับ โซโล่ ชอปเปอร์คิงชอปเปอร์คิงของอาสองปี time skip นะครับ ก็มีแหละ ต่อไปครับก็จะเป็นใบแดงทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้คือใบแดงนะก็มีอยู่ห้าใบนะครับ ใบแดงตัวละครที่อยากได้เก่าๆผมขาดแค่ตัวเดียวครับ ลูฟี่กลุ่มเหลืองครับ <laughs> หามันนานนานลูฟี่กลุ่มเหลืองนะครับส่วนตัวละครใหม่ๆที่อยากได้ก็จะมี น้องอุติครับ อุติอยากได้มากแล้วก็จะเป็นโอเด้งเหลืองคือโอเด้งเหลืองเนี่ยหามาพูดมาทุกเดือนเลยนะ <laughs> พูดมา สามสี่ เดือนแล้วมั้งว่าโอเด้งเหลืองโอเด้งเหลืองมาสักทีเถอะอยากจัดทีมสายธงลง พี วี พี นะโอเด้งเหลือง S S นะครับเขียวเก่านะครับ S ตัวนี้จะเก่งมากๆตอนเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ต้องเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะเขาจะเก่งขึ้นค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าหาก เวลเก้าสิบเก้าเนี่ย โคตรกากเลย <laughs> ตรงๆครับโคตรกากนะครับ แต่เวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยโห skill เปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะนะ โอเด้งเหลืองครับลูฟี่กลุ่มเหลืองครับลึงเหลืองครับ ยองมาตัวใหม่มาเลยมา โอเด้ง มีฮอกฮาโลวีนครับ <laughs> เออพอพูดถึงฮาโลวีนมีฮอกฮาโลวีนก็มา ขอให้สิ้นเดือนเนี้ยตัวฮาโลวีนใหม่ก็มาอย่างนี้นะ มีฮอกฮาโลวีนครับตัวนี้ค่อนข้างจะเอ่อเป็นตัวละครที่ หลายคนอาจจะมองข้ามแหละเพราะมันเป็นตัวละครที่ buff ให้กับแค่สายของสีม่วง แต่ตัวละครตัวนี้ตัวนี้นั้นเป็นกัปตันที่ดีลูกเรือที่ดีนะครับของสายสีม่วง กัปตันล้างช็อตสิบ turn นะครับ ไม่ตายก็สามารถล้าง buff เกราะสีรุ้งได้สิบ turn นะครับก็เป็นตัวละครที่ล้าง buff ค่อนข้างจะดีนะตั้งสิบ turn เนี่ย แต่ข้อเสียก็คือ buff ให้แค่สีม่วงเนาะช่องเต็มอีกแล้ว เมื่อไหร่ลุงมันจะเพิ่มช่องให้เนี่ย สามพันสามร้อย ช่องมันไม่พออ่ะ <laughs> อยากได้เพิ่มช่องอ่ะเอาสักห้าพันได้ไหมช่อง S ลูฟี่ ผมคาดหวังอยู่นะครับว่าสิ้นเดือนเนี้ยคู่นี้หกดาวบวกจะมา ผมคาดหวังอยู่นะ หกดาวบวกคู่นี้จะมา แต่จะมาเป็นยังไงก็ <laughs> ไม่รู้สิ <laughs> อาจจะมาเป็นลูฟี่นั่งร้องไห้เอสนอนตายก็ได้นะ <laughs> หกดาวบวกอะเพราะหกดาวบวกเกมเนี้ยลุงมันชอบเอ่อ ทำร้ายจิตใจอย่างเช่นพวกคอร์ซอนนอนตาย <laughs> หนวดหนวดขาวยืนตายอะไรอย่างเงี้ยและ S คู่ลูฟี่ละหกดาวบวกล่ะอาจจะเป็น S นอนตายลูฟี่ร้องไห้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ลุงบันมันชอบอย่างเงี้ยเอาออกมาแบบว่าเศร้าๆเนาะ อันนี้เป็นตั๋วที่จะได้ตัวละครใหม่ๆเดี๋ยวไปก่อน ขอเปิดตั๋วที่เป็นตั๋วแจกฟรีครับนี่คือตั๋วที่เป็นรางวัลของ เอ่ออีเวนต์ในการกดไลค์กดแชร์ของทาง Facebook Twitter เนาะเป็นตั๋วแดงฟรีนะครับ ตั๋วแดงฟรีตั๋วนี้มีสิทธิ์ออกเป็นเซงโกคุไหม <laughs> หวังอยู่นะ เซงโกคุใหม่อ่ะ ตั๋วทหารเรือ ก็ต้องออก จอมพลเซงโกคุกลุ่มใหม่ มา มา ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ ดูโอ้ ลูฟี่รอ โอ้ ลูฟี่รอ ลูฟี่รอ นี่เป็นลูฟี่รอตัวละครที่สองที่ผมเปิดได้นะครับ คือผมค่อนข้างจะมีประวัติกับคู่นี้ค่อนข้างแต่มากนะครับมากๆเลยแหละ ลูฟี่รอตัวแรกที่ผมได้มาคือผมซื้อมาเสียแต้มซื้อมา คือเปิดหาแม่งไม่เคยออกเลยต้องซื้อมาเนาะ ลูฟี่รอครับ ใบสุดท้ายนะครับก็เป็นตั๋วที่จะออกตัวละครใหม่ๆเท่านั้น ออกตั้งแต่รอเหลือง จนจะจนถึงนะครับน้องอุติหกดาวนะครับ อยากได้อุติ แล้วก็โอเด้ง หามานานน่ะและหาแบบโอ้ออกมานะโอเด้งนะร่างเนี่ยตอนแรกเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโคตรเก่งเลยในการลงด่านจนตอนนี้คนเขาแทบจะใช้น้อยลงโคตรๆนะครับ แต่ในโหมดของ พี วี พี ทีมของสายธงเนี่ยได้ใช้งานอยู่นะผมเลยอยากได้ครับเอามาจัดทีมสายธงนะครับ เธอนะขอร้องล่ะถ้ายังไม่มาคงใส่ต้องไปรอซื้อในร้านค้าแล้วมั้งเนี่ย ตอนนะโอเด้งนะโคซิกิโอเด้งนะครับเนี่ยนะมา โอเด้งโอเด้งมาผมจะร้องลั่นเลยมา มาโอเด้งนะทีมธงนะทีมธงรออยู่นะโอเด้ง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  <laughs> เหมือนรู้ว่าจะไปเล่นทีมธงเลยออกมาจะแลนให้เน้นย้ำว่าเล่นทีมฟ้าดีอยู่แล้ว เพราะตอนนี้ครับปัจจุบันนะครับทีมของ พี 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 เนี่ยผมก็ยังเล่นทีมสีฟ้าอยู่นะครับ <laughs> คือแบบ เล่นทีมฟ้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆอะนะจนถึงช่วงปัจจุบันก็ยังฟ้าอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะจะจัดทีมอื่นตัวละครมันก็ไม่ครบ โอเคครับสรุปเลยครับก็วันนี้ <clears throat> เก็บห้าร้อยแต้มกับตัวฟรีทั้งหมดนะครับก็ได้ซ้ำทั้งหมด เหมือนเดิม ไม่ได้มีความใหม่ขึ้นเลย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมสวัสดีครับ